ครับ
มาติดตามข่าวเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องสลดแล้วก็น่าสงสารคุณยายมากๆคุณยายวัย 74 ปีเนี่ยท่านมีอาการอัลไซเมอร์ก็แสดงว่าหลงหลงลืมลืม
ใช่ฮะ
เข้าบ้านผิดคือบ้านก็อยู่ติดกันนี่แหละแต่ว่าไปเข้าบ้านของเพื่อนบ้านปรากฏเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงหมาแล้วหมามันไม่รู้หรอกใครเป็นใคร
ครับ ใช
แปลก่หน้ามามันขย้ำขย้ำเข้าที่คอ
อืม
ทำให้คุณยายเสียชีวิตคาที่นะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลย 2 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนะครับบ้านหลังนี้ อยู่ที่เขตทวีวัฒนาตรงแถวแถวถนนเลียบคลองปทุมนะครับเจอศพของคุณยายประภัยพิษอายุ 74 ปีสภาพก็คือมีรอยขย้ำ
อืม
จากหมานี่แหละคุณผู้ชมครับ
ครับ
มันกัดเข้ามาเนี่ยตรงจุดสำคัญที่ลำคอที่คอที่กกหูนะครับทีนี้เจ้าของบ้านบอกว่าหมาเนี่ยมันเป็นหมาพันธุ์ไทยครับ
อืม
ชื่อว่าเจ้าเพิ่มเจ้าเพิ่มเนี่ยคือเลี้ยงเอาไว้แล้วปรากฏว่าตอนแรกเจ้าของบ้านได้ยินแล้วเอ๊ะเพิ่มมันเห่าอะไรนะ
ครับ
ก็คิดว่าสงสัยโจรเข้าบ้านเห่าจังเลยปรากฏเจ้าของบ้านออกไปดูตกใจเลยนะครับเพราะว่าภาพที่เห็นคือเจ้าเพิ่มเนี่ยเจ้าตัวซ้ายอ่ะ
เออ
มันกำลังขย้ำคุณยายก็คือในลักษณะที่ว่าคุณยายนอนล้มลง
ครับ เออ
แล้วเจ้าเพิ่มเนี่ยมันก็ขย้ำเข้าที่คอจนคุณยายนิ่งไปแล้วอ่ะ แล้วเจ้าของบ้านก็พยายามห้ามเฮ้ยพอหยุด
อืม
ดึงเจ้าเพิ่มออกมาแต่ด้วยความที่คุณยายท่านถูกกัดตรงคอตรงนั้นมีเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เสียเลือดมากทำให้คุณยายท่านเสียชีวิตนะครับแล้วที่น่าสงสารคุณยายคือมีอาการอัลไซเมอร์อย่างที่บอกแล้วบ้านเนี่ยอยู่เนี่ยตรงข้ามกันเลย
คือก็คือเห็นกันอยู่แล้วทุกวันรู้จักกันอยู่แล้ว
เดินเข้าบ้านผิดหลัง รู้จักกันรู้จักหน้าค่าตากันนะครับคุณผู้ชมคุณยายท่านหลงลืมจริงๆแล้วกลายเป็นว่าพอคุณยายท่านหน้าแปลกสำหรับเจ้าเพิ่มอ่ะ
ครับ
มันก็เลยจู่โจมเลยสัญชาตญาณนะครับของหมา
อืม
ซึ่งตำรวจในพื้นที่สน.ศาลาแดงก็จะเข้าตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมอ่ะเป็นเรื่อง ที่เอามาฝากนะครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าคุณยายท่านอยู่บ้านคนเดียว
อืม
หรือมีญาติหรือมีอะไรยังไงบ้างขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณยายด้วยนะครับ
ใช่นะก็ถือว่าต้องเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับบ้านไหนเองที่มีผู้ใหญ่ที่เริ่มมีอาการหลงๆลืมๆแบบนี้ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยอย่าปล่อยให้เขาไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
ถูกต้องครับ ครับ